ลดน้ำหนักเร่งด่วนภายใน เจ็ด วันด้วยไข่ต้ม ลดน้ำหนักแบบไม่ต้องอดอาหาร คำว่าอ้วน พูดเบาๆก็เจ็บ สาวๆหรือหนุ่มๆหลายคนบางครั้งต้องมีเหตุผลในการลดน้ำหนักอย่างเร่งด่วน ไหนจะงานบวช งานแต่ง งานอีเวนท์ที่ไม่รวมงานปาร์ตี้ ที่เราหนุ่มๆสาวๆอยากใส่ชุดให้กระชับและก็ดูดี จึงต้องเร่งหาวิธีลดน้ำหนักอย่างรวดเร็ว แต่การกินยาลดน้ำหนักหรือว่าการอดอาหาร เชื่อว่าไม่ใช่ทางออกที่ดีสักเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่านั่นไม่ได้ทำให้น้ำหนักลดอย่างเดียว แต่อันตรายด้วย ยังอาจจะเกิดโรคภัยต่างๆตามมา เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีสูตรลดน้ำหนักอย่างเร่งด่วนที่จะช่วยให้คุณผอมทันใจได้ภายใน เจ็ด วันแบบที่ไม่อันตราย มาให้ลองดูกันเลยวันนี้มีสูตรอะไรกันบ้าง โดยเราจะเน้นไข่ต้มเป็นหลัก ใครอยากผอมเร็วผอมไว มาเริ่มกันเลย สูตรลดน้ำหนักด้วยไข่ต้มวันที่หนึ่ง ตอนเช้าไข่ต้มสอง กาแฟดำหนึ่งแก้ว กลางวันอกไก่ ส่วนตอนเย็นสลัดผักและก็อกไก่ วันที่สอง ตอนเช้าไข่ต้มสองฟอง บวกกล้วยหนึ่งลูก กลางวันสลัดผักและอกไก่ หรือว่าเป็นสลัดโลก็ได้ ตอนเย็นเมี่ยงปลาเผาหรือว่าเมนูปลานะครับ วันที่สาม ตอนเช้าไข่ต้มสองฟอง ส้มหนึ่งลูก กลางวันสลัดผักแล้วก็อกไก่ ส่วนตอนเย็นผักต้มแล้วก็ปลานึ่ง วันที่สี่ ตอนเช้าไข่ต้มสองฟอง ส้มอีกหนึ่งลูก ตอนกลางวัน ยำไข่ต้ม ตอนเย็นสุกี้น้ำและก็เนื้อไก่ วันที่ห้า ช่วงเช้าไข่ต้มสองฟอง ฟักทองนึ่งจะดีมากๆ กลางวันสลัดผักแล้วก็ไข่ต้มอีกหนึ่งฟอง ส่วนตอนเย็นผักต้ม ไก่ย่าง ไก่ย่างเนี่ยลอกหนังออกนะครับ หรือว่าอกไก่ก็ได้ วันที่หก ไข่ต้มสองฟอง และก็กล้วยหนึ่งลูกสำหรับช่วงเช้า ส่วนกลางวันสุกี้น้ำ สุกี้น้ำเนี่ยเป็นไก่นะครับ ตอนเย็นปลานึ่ง ไข่ต้มหนึ่งฟอง วันที่เจ็ด เช้าให้กินไข่ต้มสองฟอง ส้มหนึ่งลูก กลางวันผักต้มและก็อกไก่บวกไข่ต้มอีกหนึ่งฟอง ส่วนตอนเย็นแกงจืดเต้าหู้ เส้นนะครับ แล้วก็บวกฝรั่งอีกหนึ่งลูก สำหรับไข่ต้มต้องบอกเลยว่าเป็นอาหารที่เหมาะกับคนลดน้ำหนักสุดๆ เพราะว่าไข่ต้มถือเป็นอาหารที่มีแคลอรี่ไม่สูง แต่ว่าโปรตีนสูง อย่างไข่ต้มหนึ่งฟองจะมีแคลอรี่อยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า แคลอรี่ ส่วนโปรตีนในไข่ก็จะช่วยให้แป้งและน้ำตาลถูกย่อยและก็ดูดซึมอย่างช้าๆ จึงช่วยให้เราอิ่มได้นาน หากมีไข่ต้มในแต่ละมื้อจะช่วยให้มื้ออาหารของเรามื้อนั้น เรากินได้น้อยลงและก็อิ่มได้นานมากขึ้น ยิ่งการกินไข่ต้มในช่วงมื้อเช้าจะยิ่งช่วยเพิ่มพลังได้เป็นอย่างดีสำหรับคนที่ต้องออกกำลังกายมากๆ แต่แม้ว่าไข่ต้มจะมีแคลอรี่ต่ำ แต่ในไข่แดงก็ยังมีคอเลสเตอรอลสูงแฝงอยู่ ฉะนั้นหากต้องการกินหลายฟองก็แนะนำให้กินไข่ขาวในสัดส่วนที่มากกว่าไข่แดงนั่นเอง ข้อแนะนำอันนี้สำคัญมากๆนะครับ อย่าใช้สูตรนี้นานจนเกินไป เพราะอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ ถ้าอยากหุ่นสวยสุขภาพดีควบคู่กันไปด้วย ต้องออกกำลังกายไปด้วย นอกจากจะทำให้ช่วยให้เราเผาผลาญได้ดี เผาผลาญได้มากขึ้น จะทำให้เราผอมเร็วยิ่งขึ้น ยังช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อสวยๆงามๆอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ใครมีวิธีลดน้ำหนัก สูตรลดน้ำหนักแบบไหน คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ